สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด Direct Injection นะคะ ตัวนี้ สามสิบสี่ ดี ไอ นะคะ สภาพสวยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าค่ะ แล้วก็ผานหกนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะสำหรับใครที่หาราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ สภาพดีมากค่ะ น่าใช้นะคะ ตัวนี้ สามสิบสี่ แรงนะคะสำหรับใครที่หาราคาเบาๆอยู่นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูสภาพใกล้ๆค่ะ สีสันเดิมๆนะคะ ตัวนี้มีตำหนิบอกขาดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทางร้านสามารถปรับเปลี่ยนให้ได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาค่ะ นี่ค่ะเป็นรถไล่สภาพเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเครื่องไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าแล้วก็ยางหลังนะคะ สภาพสวย ยางหลังคือดอกเต็มนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังของรถนะคะด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าดีมากค่ะ บอกเลยว่า <coughs> ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ พี ที โอ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรถใช้ในไร่นะคะ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะใบเต็มสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนตคสามสองสามแปด พิษณุโลกนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพสวยแล้วก็พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ และที่สำคัญจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ ตัวนี้ซูมดูใกล้ๆกันได้เลยทุกจุดนะคะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นี่ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจรีบจับจองกันได้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจก็โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ กันค่ะ รถดีมากนะคะ เฟืองท้ายไม่มีหอนเลยตัวนี้น่าใช้มากๆ